สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา แชร์วิธีแกะน้ำยาบ้วนปากนะครับ หลังจากที่ผม แกะไม่ได้มาตั้งนานสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ แต่ผู้หญิงที่ไม่สามารถแกะได้ วันนี้ผมก็จะมา เปิดเจ้าขวดนี้ให้ดู เปิดยากมาก ครับ แน่นนะครับ หลังจากโง่มาตั้งนาน มาดูฝาได้นะครับ วิธีเปิดจะอยู่ตรงนี้ ผมไปเลยมองดูตั้งนานจะเปิดยังไงวะ นี่ครับ จะมีแถบดำๆเน้นๆตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆบีบตรงนี้ได้เลย จะมีสองฝั่งนะครับ ง่ายๆครับ แค่บีบ ดูนะครับ แปะตรงนี้ ก็ตรงนี้ กดพร้อมกันครับ แล้วก็หมุนเบาๆครับ นี่ครับ ออกแล้วง่ายๆ ซึ่งที่ผมใช้มาคือตัดตรงนี้ออก ตลอด เรียบร้อยครับ